สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ นะครับ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะดูดวงชะตารายวัน นะครับ อันเป็นมงคล นะประจำในวันพุธ ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศนะ เออ หาความเจริญไม่ได้ นะครับ ในดวงชะตา แต่สามารถที่จะ ไหว้พระทำบุญนะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะนะ เออ เป็นวันพระ ถือว่าเป็นมงคลดีอยู่แล้ว นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คุณจะต้องถือศีลฟังธรรม นะครับ ปฏิบัติธรรมนะ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ คุณจะไปทำบุญแบบไหนก็แล้วแต่นะ เออ ในช่วงนี้ยุค โควิดก็อาจจะโอนเงินทำบุญไปที่บัญชีของวัดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็แล้วแต่คุณก็ ติดต่อไปที่วัดนั้นนะ ถามว่าหลวงปู่หลวงพ่อขอเบอร์บัญชีวัดหน่อย เอ่อ จะโอนเงินมาทำบุญ นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปสาธารณูปโภค หรือเงินค่ากฐินทำบุญอะไรก็แล้วแต่ นะ พอคุณโอนเงินเสร็จปุ๊บนะ โอนตามกำลังศรัทธานะครับ เอ่อ คุณก็เก็บสลิปไว้ นะ แล้วคุณก็อาจจะ เก็บไว้แล้วไปวางไว้ที่พานหิ้งพระที่บ้านของคุณก็ได้ปริ้นออกมาหน่อยนึงเออหรือถ้าใครไม่ไม่ปริ้นคุณก็ ใช้จิตแล้วเลือกนึกถึงนะเออก็มีโอกาสที่จะได้บุญด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะแต่ละครอบครัวเนี่ยควรมีคนสักหนึ่งคน ให้สวดมนต์นะครับเป็นคนที่สวดมนต์ดีสวดมนต์เก่ง นะถือว่าคนรอบข้างเนี่ยญาติพี่น้อง จะได้อานิสงส์ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยหาคนสักคนหนึ่ง นะสวดมนต์หน่อยนึง <laughs> รับโชคลาภคือมันได้จริงนะมันได้ได้อานิสงส์จริงๆนะ เออเพราะฉะนั้นก็พยายามทำดีเข้าไปนะเป็นการดี โอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยว ต่อมา จะมาพูดถึงไอ้ความฝันกันก่อน นะ โทษดีนะงานเต็มโต๊ะเลยนะยังไม่ได้ทำเลยนะ <coughs> พูดถึงความฝันเนี่ยสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น นะครับ ฝันในขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยก็ถือว่า ความฝันนี้นะครับในดวงชะตาของคุณ นะตามธรรมดาความฝันก็ถือว่าดีเสมอกล่าวคือถ้าหากฝัน ดีก็จะได้ผลดีตามฝัน ฝันร้ายก็จะบรรเทาเบาบางไม่ร้ายเท่ากับวันที่ฝันในวันอื่น นะในดวงชะตา มาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พุธนะครับเป็นมีสุขมากสระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความ ตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดต่อรอยวิวาทตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ ดวงชะตาของแต่ละคนก็จะเปลี่ยนแปลงไป นะครับ ในทิศทางไหนดีหรือไม่ดี นะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณนะครับแต่บางคนก็อาจจะดีก็ได้ บางคน ก็อาจจะไม่ดีไปได้อาจจะไม่ดีก็ได้นะมีเรื่องยุ่งยุ่ง ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับบางคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงานบางคนก็การเงิน นะติดขัดโน่นนี่นั่นงาน ก็มีปัญหาทำไม่เสร็จเออเป็นงั้นไป นะที่นัดหมายไว้ก็ไม่เป็นไปตามที่นัดหมาย นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณอดทนไว้นะครับ นะ อันนี้ เดี๋ยว บอกไปแล้วใช่ไหม มาถึงเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันก่อนเลย นะ เซียมซีประจำในวันนี้นะครับ <coughs> เป้งนะ ได้ใบที่ แปดสิบห้า นะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยจะได้ทั้งลาภยศเกียรติสรรเสริญเงินทอง นะหน้าที่การงานก็จะเจริญเจริญดี นะครับประสบผลความสำเร็จ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะสมหวัง ในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับก็จะสมหวัง ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ จะสำเร็จลุล่วงมีผลกำไรที่ดีนะ ในเรื่องของ การ สมัครงานนะครับคุณจะต้องรอคอยไปสักระยะหนึ่งมีโอกาสที่จะได้งานนะ คะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บของคุณที่เป็นอยู่นี้สามารถรักษาได้หายได้นะครับแต่โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในนะ โดยเฉพาะบริเวณช่วง ท้องช่วงล่างลงไป นะครับเออก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่ม มาถึงปรากฏการณ์ ผ่าดาวทูดีกันเลย นะครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่ควรเว้นเลยให้เว้นสีชมพูนะครับสีชมพูไม่ดีนะ เออลืมบอกไป อาจารย์ได้ทำคลิป นะดูดวงชะตา เลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลเรียบร้อยแล้ว นะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาว เศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนสาล้านล้าน <laughs> แล้วคุณก็ไปดูเอานะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีลิงก์ขึ้นไว้ให้ นะครับเออทุกคลิปแล้วอาจารย์ได้ไปโพสต์ไว้ใน Facebook YouTube Hi-Fi WhatsApp TikTok เออเรียบร้อยแล้วนะพูดไปงั้นนะ <laughs> จะโพสต์โพสต์ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะเออคุณก็ไปดูได้นะครับ อันนี้ สีชมพูควรเว้นนะไม่ดีสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวฟ้าดำสีส้ม สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกโก้นะครับ สีที่ รองลงมาก็คือสีขาวสีครีมได้ นะทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันออกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยต้องระวังให้มาก นะการใช้อารมณ์ นะครับบันดาลโทสะจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ นะการบังคับขู่เข็นก็จะเกิดปัญหาการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่า คุณจะมีโชคลาภดีอยู่แล้วแต่ก็ในระดับหนึ่งเท่านั้น นะครับเพราะดาวตำแหน่งราหูนี่จะเป็นนิดอยู่นะแต่ก็ดีในระดับหนึ่งเท่านั้น นะต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ถือว่าคุณอาจจะคิดมากกับปัญหาเรื่องราวต่างๆแล้วบางคนคุณก็คิดในเรื่องของตัวเอง นะคิดในเรื่องของคนอื่นปัญหาโน่นนี่นั่นนะต้องใช้ความอดทนนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ถือว่าได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือที่ดีจากผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผู้หญิงนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ ถือว่าวันนี้ คุณจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงในเรื่องของธุรกรรมสัญญาต่างๆนะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับโรคพยาธิ นะโรคที่เกี่ยวข้องกับการ ปวดตามข้อกระดูกประมาณนี้ ลำไส้ภูมิแพ้ นะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับเออในดวงชะตา คนเกิดวันศุกร์ ดวงคุณก็จะมีความมั่นคงจะมีโอกาสที่ดีจะมีเงินมีทองเข้ามานะถ้าใครติดต่อธุรกรรมกับคุณหรือรับปากอะไรไว้เนี่ย ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ดวงดาวในวันนี้นะก็มี อยู่นะครับ <coughs> อันนี้ ดาวพุธเนี่ยก็ยังไม่ดีนะดาวพุธเสียอยู่ นะต้องระวังนะครับ และดาวจันทร์ทับ ดาวอาทิตย์เนี่ยช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีเนี่ย ทับ ก็ส่งผลให้คุณเนี่ยก็อาจจะมีคนมาหาสู่บางคนก็อาจจะเดินทาง นะไปยังสถานที่ต่างๆบางคนก็มักจะค้างแรมนอกบ้าน นะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ ก็จะดับ นะพระจันทร์ดับเนี่ย สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที นะครับพระจันทร์ดับเนี่ยถือว่าไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกราศีเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที นะหรือหกโมงเย็นก็ได้ นะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ และดาวพระจันทร์ก็จะทับดาวอังคารเนี่ยช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที นะจันทร์ทับอังคารก็ระวังในเรื่องของชู้สาว สุขภาพไม่ดีนะครับแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภรอยเล็กๆน้อยๆ เข้ามาด้วยนะในดวงชะตาของคุณ โอเคเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษครับ ชาวลัคนาราศีเมษถือว่า อันนี้ เอา เดี๋ยวตั้งดวงใหม่ <laughs> อ๋อเมื่อกี้ดูดวงค้างมาอยู่ เออแล้วคงเราดูดวงใครวะ มันช่างบัดซบซะเหลือเกินนะชีวิตมันช่างแบบ <laughs> มีแต่ความทุกข์เออมันคุณเป็นทุกข์อะไรขนาดนั้น นะ คือมันมันก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมนะมันเป็นกรรมในอดีต นะครับเออพื้นดวงชะตาเนี่ยนะบางทีมันก็ มันก็ต้องรู้เท่าทันนะนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่วันที่ห้า ชาวลัคนาราศีเมษนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงานวันนี้ก็ถือว่าดี นะคุณเนี่ยนะครับในดวงชะตาก็ถือว่า มีโอกาสได้เดินทางติดต่องานนะครับเออบางทีก็ต้องใช้ระยะเวลาเรื่องงานถึงจะประสบผลความสำเร็จนะ การเงินถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับมีรายจ่ายมากนะ ในเรื่องของรายรับก็อาจจะได้เล็กน้อยไม่ได้มากมายนะครับวันนี้ชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์การจะเดินทางมาไหนไม่รู้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภในเรื่องของการงานในวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีโชคลาภเข้ามาเรื่องงานเรื่องการ ดาวการเงินพุธก็ยังอยู่ในภพปุตตะอยู่ วันนี้การเงินก็ถือว่ามีโอกาสได้เงิน นะครับในดวงชะตาคุณ ส่วนความรัก ดาวคู่ครองก็อยู่อยู่ในภพปุตตะ ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน นะบางคนก็อาจจะมีปัญหากับบริวาร นะครับต้องระวังไว้ด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยกัมมะมรณะ นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการงานก็ต้องรอบคอบไว้มาก ให้ระวังในเรื่องของการใช้ตำแหน่งหรือหน้าที่หรืออำนาจในทางที่ผิด อาจจะส่งผลเสียหายกับคุณได้นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็ไปอยู่ในภพพันธุ นะเพราะฉะนั้นการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพสาชะ นะถือว่าคุณก็ ติดต่อมีสังคมเยอะนู่นนี่นั่นนะครับในเรื่องของการงานในวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องระวังอุบัติเหตุอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะครับการงานวันนี้ไม่ค่อยดี ส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยถือว่าคู่ครองก็ถูกอัธยาศัยกันดีนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย มีโอกาสได้เงินลับๆนะครับหรือความเสียหายต่างๆนั้นเนี่ยจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีรายได้เข้ามา ที่ดีในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพพันธุ การงานในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับมั่นคงในระดับหนึ่ง ในเรื่องของความรักคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ นะครับ แต่ก็ไม่มากนักนะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีกันชาวราศีกันเนี่ยดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้คุณสามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของการงานไปได้ดีแต่ระวังในเรื่องของคำพูดนะครับคือบางทีคุณระวังคำพูดแล้วเนี่ย คนอื่นอาจจะพูดเข้ามาทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีก็ได้นะส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่ง ในเรื่องของความรักเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยอิทธิพลดาวประจำตัวคุณอยู่อยู่ในภพกระดุมพระ นะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายดวงชะตาคุณเนี่ยก็มักจะมีความลังเลโลเลไปบ้าง ในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่องความรักไม่ค่อยดีทะเลาะเบาะแว้งกัน นะในดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของการงานเนี่ยมักจะมีงานเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกดวงคุณในเรื่องของการงานในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความพยายามให้มาก นะครับส่วนในด้านของการเงินเนี่ยทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีนะครับ เอ่อในดวงของคุณเนี่ย ในเรื่องของโชคลาภก็พอที่จะมีเข้ามานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ราศีธนู ราศีธนูในเรื่องของการงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับเจ้าชะตาเนี่ยมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือสนับสนุน ในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าการเงินอาจจะไม่ค่อยเต็มที่นะ เออได้เท่าไหร่เท่านั้น ในด้านของความรักนะครับก็ถือว่าคนรักคู่ครองช่วยเหลือในเรื่องของการงานให้กับเจ้าชะตาได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่า มีโอกาสได้เลื่อนการเลื่อนตำแหน่ง สุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะครับในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องของเครดิตและชื่อเสียง นะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่าจะมีโชคนะวันนี้ก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมในดวงชะตาในวันนี้เนี่ยนะครับการงานก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับทำอะไรด้วยความไม่ประมาท ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ระวังนิดนึงคุณอาจจะเจ็บปวดไม่สบาย เกี่ยวข้องกับโรคกระดูก นะลำไส้ภูมิแพ้ต้องระวังไว้นิดนึง นะครับส่วนในด้านของ ความรักเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ในภพมรณะนะเพราะฉะนั้นพยายามคุยกันให้น้อยๆดีที่สุด นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานถือว่าดีนะครับการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายมากในวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง ความรักก็อาจจะมีเรื่องปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของคุณด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณ นะ อันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะครับก็เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซี นะ ดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะ ชึบ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะเริ่มเช็คของซาสีของฉิวป่วยก็จับ คนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปั๊บได้ราชินีถือถ้วยนะครับนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยถ้า คุณทำงานกับ ผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าดีนะหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นผู้หญิงที่จะคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่ นะครับอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าดีด้วยนะการเงินก็มีพอใช้เรื่อยๆนะครับส่วนในเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้เข้าสังคมก็จะได้พบเจอนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ครับ เจ็ดไม้เท้านะเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆอย่างแข็งขัน นะถึงจะเอาชนะได้ในด้านของการเงินของคุณก็ถือว่า มีเงินให้ใช้จ่ายอยู่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับส่วนในเรื่องของความรัก อย่างที่บอกต้องต่อสู้อดทนคุณถึงจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ปั๊บ เก้าถ้วยนะเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดี นะครับธุรกิจเกี่ยวข้องกับอุปโภคบริโภคร้านอาหารพวกนี้ร้านมินิมาร์ทนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีรายรับเข้ามานะแต่คุณก็ยังมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยอยู่ด้วย ในเรื่องของความรักให้ระวังระมัดระวังเกี่ยวข้องกับรักซ้อน นะครับอาจจะมีพ่อม่ายใหม่ๆนะหรือมีคนที่อายุมากกว่ามาติดพันคุณ นะหรือมีแฟนแล้วประมาณนี้ นะครับถ้ามีแฟนแล้วคุณก็อาจจะไปดูแอร์ก็ได้นะ air condition แอร์ไปเป่าให้เย็น นะแฟนมันร้อนเกิน <laughs> ขอโทษทีมุกนี้มันใช้ไม่ได้แปลกมากเลยขอถอนขอถอนนะนะเออ โอเคนะครับอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะครับหรือจะเสริมดวงชะตาก็ติดต่อมาได้นะเออหลายท่านก็ติดต่อมาบูชาไปนะครับก็มีโชคลาภกัน นะบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะครับอาจารย์ก็ส่งไปให้นะไม่ว่าจะเป็นแคนาดาอังกฤษ นะสวิตเซอร์แลนด์ นะครับเออก็ก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้ว นะญี่ปุ่นก็ส่ง <laughs> แต่ญี่ปุ่นเนี่ยแปลก อาจารย์ส่งไปเนี่ยนะรู้สึกจะ สองหนแล้วมั้ง สองหน เออ ชอบแกะนะ สงสัยคงไม่ใช่ที่ไทยแล้วมั้ง คงจะไปน่าจะเป็นที่นู่นมากกว่า มาแกะลือดูนี่นั่นเออมันก็ทำให้ แหม เรียกเครื่องรางของขลังอะไรเนี่ยมันอาจจะ ไม่ครบนะเออมันอาจจะหายไปบ้าง โอ้โหจริงๆเลยนะ นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ